ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง Honda Racing Thailand โดยบริษัทไทย Honda จำกัด ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ด้วยสุดยอดผลงาน สิบสอง win สามสิบหก โพเดียม หนึ่ง pole position ระดับโลก โดยทัพนักแข่งจากโครงการ Honda Race to the Dream และ Honda Race to the Champion สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยและในระดับโลก Race to the Dream ยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์กับชัยชนะครั้งแรกของนักแข่งไทย ในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก รายการโมโตทูสนามสองที่ประเทศอินโดนีเซีย ตามด้วยสามโพเดียมที่ประเทศอาร์เจนตินา ฝรั่งเศส และออสเตรีย ก่อนปิดท้ายที่ประเทศไทยด้วยการสร้างประวัติศาสตร์grid start อันดับหนึ่ง pole position ต่อหน้าแฟนมอเตอร์สปอร์ตไทย ทั้งที่จันทราสแตนฮอนด้าสแตนแกรนด์สแตนสนามช้าง และแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกในรายการไทย จี พี รวมผลงานระดับโลก หนึ่ง win สี่โพเดียม เก็บ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน เทียบชั้น top สิบ ของโลก สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย และขยายฐานแฟนมอเตอร์สปอร์ตให้กับนักแข่งไทยไปทั่วโลก ทั้งหมดนี้โดยคิงคองก้อง สมเกียรติจันทรา เจ้าของฉายา บิดก้องโลก จากสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย และเจ้าของรางวัลนักกีฬาอาชีพชายดีเด่น จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ยิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยก้อง ธัชกรบัวศรีกับชัยชนะครั้งแรกของนักแข่งไทยใน สอง รายการใหญ่ ประเดิมเปิดฤดูกาลด้วยการคว้าชัยชนะในรายการ Junior จี พี World Championship ณ สนามเอสโตริล ประเทศโปรตุเกส สร้างผลงานปิดฤดูกาลด้วยอันดับ เก้า และอีกหนึ่งรายการดาวรุ่งโซนยุโรป MotoGP Rookies Cup กับผลงาน หนึ่ง win สี่โพเดียม ด้วยชัยชนะครั้งแรกที่ประเทศออสเตรีย และอีก สาม โพเดียมที่สนามมูเจโล ประเทศอิตาลี และสนามเรดบูลริง ประเทศออสเตรีย สร้างผลงานปิดฤดูกาลอันดับ หก Rookies ระดับโลก Race to the Champion การแข่งขันระดับเอเชีย รายการ Asia Road Racing Championship รุ่น หกร้อย ซีซี นำโดยชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์กับผลงาน สอง โพเดียม พร้อมคว้าอันดับ สาม แชมป์รุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี ตามด้วย หนึ่ง โพเดียม โดยนิว ปัณสอนแก้วสนธิ และ สาม โพเดียม ในรุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี โดยฟิล์มปิยวัฒน์ปทุมยศ การแข่งขันระดับประเทศ รายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี ทัพนักแข่ง Honda Racing Thailand สร้างผลงาน สี่ win สิบสาม โพเดียม กวาดแชมป์ประจำปี สาม อันดับรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี นำโดยอันดับ หนึ่ง ชิป นักครินทร์ อธิรัตน์ภูวพัฒน์ อันดับ สอง นิว ปัณณสร แก้วสนธิ และอันดับ สาม แชมป์ภาสวิทย์ทิติวรารักษ์ การแข่งขันทางฝุ่น รายการ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross แสงกฤษดา จำรูนจารีกวาด ห้า win แปด โพเดียมผงาดคว้าแชมป์ประเทศไทย สี่ ปีซ้อน พร้อมได้รับสิทธิ์ wild card เข้าร่วมการแข่งขัน ดี ไอ ดี All Japan Motocross ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก สอง สนามเก็บ สิบหก แต้ม สร้างผลงานเทียบชั้นนักแข่ง All Japan ได้ในอันดับ ยี่สิบสาม จากนักแข่งมากกว่า สี่สิบ คน ความสำเร็จทั้งหมดนี้ Honda ขอขอบคุณ การสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน รวมทั้งสื่อมวลชน ยูทูบเบอร์ และแฟนมอเตอร์สปอร์ตไทยทุกคน Honda Racing Thailand.